สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
อุ้ยวันนี้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อจะทอดปลานิลค่ะ
ทอดปลานิลปลานิลจากพี่เช่เขาให้มานะเนี่ยดูสิตัวใหญ่ไหม
อ๋อ
พี่เชษเพื่อนอาเฮียเราเนี่ย
เหรอ
อ่าให้มาแล้วก็ให้มะนาวมาด้วยมะนาวอยู่ไหน
อืม
นู่นนู่น นี่
ปลาเลี้ยง
ให้มะนาวมาด้วย นี่ ดูนะพี่เชษนี่พี่เชษของพี่เชษนะพี่เชษพี่เชษกับอ้นอ้นเป็นคนเก็บมาให้อ้นแฟนพี่เชษแล้วเก็บมะนาวมาให้
อ๋อ
แล้วเฮียก็ไปซื้อมาอีกห้าต้น ไปแวะซื้อ
<laughs> คิดว่าอยาก
ไปแวะซื้อเออมะนาวทูนเกล้ามาอีกห้าต้นไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนเนี่ย ตัวใหญ่มากนะพี่เชษเนี่ยปลาบ้านพี่เนี่ยดูสิเนี่ย
ปลาบ่อในบ่อ
ปลาบ่อเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเหมือนบ้านเราเมื่อก่อนใช่ป่ะที่เลี้ยงปลานิลน่ะตัวเบ้อเร่อเลยอันนี้ปลาอะไรเนี่ย
อืม อืม ปลานิล
ปลานิลเหรอใช่เหรอ
อืม ใช่
อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะตัวใหญ่มากเลยพี่ เดี๋ยวทอดปลาเดี๋ยวให้แม่แม่ทอดปลากินแล้วนะ
อืม
<laughs> เออเอาเอามาให้พี่ดูเนี่ยว่าปลานิลพี่ตัวเบ้อเร่อมากเลย แค่นี้นะ